คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Unturned ใน map Hunger Game Part สองกันแล้วครับรางวัลนี้ได้วิ่งแล้วก็พี่น้องก็โอ้โหเจอกระเป๋าแล้วหนึ่งอันเก็บมาแล้วแล้วก็มีพี่แก้ผ้าพี่ชุดเดิมเนื้อของเราวิ่งตามมาติดๆแล้วก็ผม โอเค
ไม่ทำร้ายกันนะ
มีเก้าคนไม่ย้อย
ไม่ทำร้ายกันนะ
โอ๊ยอ้อมาดีมกู
เพื่อนเราพูดให้จบดีมาอยู่แมปอะไรอะ
เราอยู่กับ map Hunger Game นะครับซึ่งตอนนี้มีคนคิดจะหมายปองชีวิตกูอยู่
ไข่ห่าวะ
เดินตามขึ้นมานะครับ ไหนไหนไหนโอ้มาแล้วสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อดำสวัสดี
โอ้แม่สาวแม่สาวน้อย
โอ้ยปืนหาอะไรวะเนี่ยยิง กว่าจะตายกูซัดเป็นร้อยแม็ก
มึงใช้ไปซันเหรอ
เปล่ากูใช้ร้อยนัดเออ
ให้กูวิ่งไปหาไหมเพื่อน
เออแล้วแต่
เหลืออยู่ห้าคนอ่ะ ยังไม่ทำเพี้ยอะไรเลยเปิดมาเหลือห้าคนแล้ว
เดี๋ยวนะกูอยากรู้จริงๆมันคนน้อยยังวะ
มันอันนี้ไงคนเขาทยอยออกมันเที่ยงแล้วเขาก็ไม่กินข้าวดิเฮ้ยเดี๋ยวเราจะอัดสามรอบแล้วกันนะ
ครับผม
โอ้ยปืนลั่นปืนลั่นปืนปืนลั่นปืนลั่น
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ลั่นเหี้ยกูนึกว่าลั่นกะเฮ้ยตัวอยู่ตรงกลางสามคนว่ะแสดงว่ามันมาเป็นกลุ่มสามคนแล้ว
เราสองคน
อย่างนั้นเหรอ ไม่ชอบไม่ชอบปืนมึงโดนหัวแล้วเดียวตายกูจำได้ ไม่ชอบ
เย็ดแม่มนุษย์ตัวเขียวสามคนเออ แล้วกลัวเพื่อน เพื่อนแล้วกลัว
ไม่ กูเดินติดเองข้างล่างมัน
มึงปล่อยให้กูอยู่อย่างเดียวได้อะเพื่อน
เออไม่ทราบว่า เว้ย จำได้ปืนมึงยิงแล้วเดียวตายเอื้อ เฮ้ย part นี้เป็น part แรกที่กูตาย สำหรับตักกระเปียน
แตกสอง จบ
เย้
แตกสามแตกสาม
นี่เจที่คือลินโนโหดมาก นะครับในคลิปนี้มี sound effect ปริศนานะซึ่งน่ารำ
ชนะครับใสสะอาด
น่า น่าน่ารำคาญ
ชนะอย่างใสสะอาดนะโอ้โหมัน easy อ่ะ ไม่ไม่มีคนดูเลยว่ากูขึ้นมาตายกันรัวๆเลย มันอาจจะเป็นลางดีก็ได้พี่ถ้าอยู่ใกล้กันเขาว่ามันจะได้อยู่ใกล้กัน
ห้า สี่ สามสอง
มา
หนึ่ง
อะ
ไกลโอ้
<laughs> ใกล้ใกล้ใกล้เป็นโลเลยเนี่ย
ไกลมาก
ใกล้ใกล้ใกล้ถึงใกล้ถึง
ไกลถึงที่คนละฝั่งเลย มีแค่สิบคนอ่ะก็เราต้องค่ายแปดคน เอาละ มาถึงไม่พูดอะไรกันเลยยิงกันอย่างเดียว
ทำดี
ชนเรา อย่าให้กูเจอสายฟ้านะ เฮ้ยกูเจอสายฟ้า
เจอแล้ว แตกหนึ่ง
เพื่อนกูเจอสายฟ้า กูเจอสายฟ้าแล้วเพื่อน
โอ้ยแล้วใครมาพูดอะไรเนี่ย ใครสามกิโลสิบบาทเนี่ยเฮ้ย ใครมาสามกิโลสิบบาทเดี๋ยวนี้
เพื่อนนายให้ฉันเก็บสายฟ้านี่ไว้ไหม
เก็บไปเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนนำเลยไปหามึง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
หลังมึงหลังมึงหลังมึงอ่ะขบวนนะขบวนนะ บนบนบน เห็นยังเห็นยัง
ได้แล้ว
เออยิงแม่งเลยรออะไรล่ะ อ้าวมันหายอยู่ไหนหายไปไหนอ่ะ
นี่ไงเนี่ย เก็บปืน นี่ไงกาดมั่วเลยไงล่ะ
อืม จะไปเหลือแล้วครับโดนลุมขนาดนี้
ขอยิงไอ้ตัวที่มันอยู่เกาะกลาง
มันเหลืออีกสามคนนะที่เราต้องฆ่านะฮะ
คนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะว่าทำไมเราถึงอุ้ย snipe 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 snipe
หลับยัง
อะไร
ซนไงเกิดเป็นคนมันซนไงโอ้
มันเล็งอีกทางหนึ่ง
เนี่ยคนมันซนนะ
แต่ snipe เก็บเสียงด้วย
เฮ้ยมีคนอยู่ฝั่งนึงอ่ะอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เอ๊ะใครตรงไหนมีกล้อง
สไนบ้านป้ามันดิมันมีแค่ระเบิดเออมีสไนยิงไม่ใช่สไนเป็น เอ เค
เออเจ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 อแล้วเจอแล้ว
มันยิงใครวะ มันไม่ได้ยิงเราเว้ยมันไม่ได้หลบเรา โดนว่ะ โดนว่ะโอ้ยโอ้ยมีคนอยู่บนเขาบนเขาบนเขากูว่าแล้วมัน
รู้แล้วกูก็ยิงตัวบนเขาอยู่เพื่อน
กูยิงตัวข้างล่างอยู่มึงยิงตัวบนเขาต่อไป
ไอ้หลบเลยกู
เดี๋ยวหมอบบีบมันเดี๋ยวหมอบบีบมันลงมาลงมากัน เฮ้ยมันหมอบส่องมึงอยู่อ่ะไอ้เหี้ยแล้วหมอบก็บีบไปแล้วหมอบก็ไปแล้วหมอบก็ไปแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว วิ่งไล่ครับอันนี้วิ่งไล่ก่อนวิ่งไล่เลย เฮ้ยเฮ้ยอยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้ใกล้น่ะ
ขึ้นไปคิดว่าจะรอดเหรอครับโอ๊ยโอ๊ยที่รอดดิ เรียบร้อยไปแล้วกูว่านั่นแหละไปแล้ว
ไปแล้ว
โดนหมอกตายเหลือไอ้ที่นู่นเหลือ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 นู่น
ควายเฮ้ย มึงไอ้เหี้ยนั่นวิ่งไปแล้วเว้ย ไอ้นั่น เอ เค นะรู้สึกอ่ะ
เอ้ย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 เป็นไงล่ะบีฮอป มึงโดนหมอกก่อนกูมึงอะ เอาใช่ปะเอาใช่ปะ
โดนลุม
ไปแล้วหมอกมา
แตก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 แล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เย้
เย้
ว้า โอ้อะไรกูยิงใครไว้ได้เนี่ยตาย
ไอ้เหี้ยหมอกแม่ง หมอกแม่งโคตรกดดันน่ะ
โอเค
กูหายไอ้นั่นแม่งโดนหมอกตายน่ะ รอบสามรอบสุดท้าย
เงียบดิเงียบเงียบโอ้ยนึกว่าไอ้เคาน์เตอร์กดกดกดเคพูดตรงนี้เงียบได้มึงเงียบได้แสง
เราต้องอยู่ใกล้ๆกันไว้มันจะได้เกิดใกล้ๆกันมึงเชื่อกู
อ๋อโอเคครับ เฮ้ยไกลไกลไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไปไปแล้ววิ่งโอ้โหไอสองตัวนั้นแม่งเจอปืนก่อนกูแน่เลย
ใครก็เหี้ยแล้ว
พี่พี่เก็บปืนไปแล้วพี่อ้อยพี่พี่อ่ะ
อะไรกันดีโด มึงตายอีกแล้ว
ไอ้ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวนี้กูเป็นเฮียมันชอบเกิดตรงที่มันมีคนห้าหกคนน่ะ
โดโด มึงหลายรอบมาโด
หลัดกูมันเอาแม็กไม่มีปืนไกลกว่ากูไปขึ้นวิ่งกันไปเก็บปืนกันหมดแล้ว กูไอ้กูกันวิ่งไปเก็บปืนนี่มันวิ่งมาจากไหนไม่รู้เอาปืนไปก่อนกูเฉยเลย ขอแบบเกิดปืนแล้วมีปืนอยู่ใต้ตีนนี่ได้วะ
คงจะไม่ได้หรอก มองไปมากูไม่เห็นมึงเนาะ อืมมองไปมากูไม่เห็นมึงอ่ะ เหลืออยู่แตกหนึ่งแล้วเหลือห้า เอาไงดีเพื่อน ให้ฉันวิ่งไฟหรือว่ารอให้เวลาหมด มันชอบติดบั๊กไงเอ้ย
เฮ้ย
แตก ไอ้เหี้ยไม้มึงช็อต เป็นดังฟังชัดเลยมึง
What เราเจอคน มันมีอะไรกัน
เป็นไรมึงเนี่ย
กูยืนกูหาว่ามันจูบกัน
แตกสามโอ้จบไอ้เหี้ยไม้มึงช็อตชนะอย่างสวยงามครับ มา
โอ้โหไม่ไกลแล้ว
โอ้โหแม่งเป็นโลเลย คนละฝั่งเลย <laughs> คนละฝั่งเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรเราก็เคยรอดมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
มึงเคยอ่ะกูไม่รู้ว่ากูเคยเปล่า เดี๋ยวคนละเดี๋ยวไปเก็บมันก่อน เอากระเป๋ามัน
กูซุ่มแป๊บเออดีมีคนมาเอาของ
เจอคนสองคนเลยอ่ะ
สวยดิ
สวยแค่อะไรล่ะจะไหวไหมมีแม็กเดียวน่ะ
กูก็มีแม็กเดียวเหมือนกันเจ็ดกูไม่กล้าเข้าไปเก็บตอนนี้
โอเค
เมื่อกี้เกือบตายเอเคไม่ยิงกูเกือบตายดีนะกูได้สไลด์เก็บเสียง
What is สไลด์สไลด์
สไลด์ลังสไลด์
สไลด์ล้างจาน
มีสายฟ้านี่แบบอื้อหือ ผู้โชคดีของเราก็จะเฮ้ยเดี๋ยวกูเดินไปหามึงนั่นแหละ
แพ็ค
สวย สไลด์เก็บเสียงมันแรงเนี่ยโดนหัวนัดเดียวตายเลย
สองนัดสองนัดไม่ใช่นัดเดียว
นัดเหรอ โอ๊ย
โอ้ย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 
ยิงใครวะ
ไม่รู้ดิไม่มึงก็คูณเนี่ยว่า
อ๋อเจอละ
ไหนวะ
เจอมาแล้วเจอมาแล้ว โอ้ยเฮียไม่โดน
โอเค
ไหนวะ
งั้นไหนเพื่อนเหลืออยู่แปดคนอ่ะตอนนั้น
แตก
โอเคเยี่ยม อ่าไม่มีคนอยู่เกาะกลางใช่ไหม เรารอให้มันออกมาเองดีไหม
หนึ่งหนึ่งได้กล้องมาแล้วแป๊บนึง คุ้มกันก่อนกูได้กล้องมา
มาอยู่ตรงกูดิ ทีนี้ก็
หากระสุนในพื้นที่นี้ก่อนปืนสไนที่กูถือเนี่ย
เหลืออยู่หกคนอ่ะ กระสุนอยู่ตรงนั้นน่าจะมีอยู่อ่ะ บนนู่นอ่ะ
เดี๋ยวไปเอา
ใครมันพิมพ์ซื้ออะไรวะเนี่ย
อ่ะเรียบร้อยมา
มันอยู่ไหนวะ
เจอคนละเจอคนละนู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
นู่นนู่นไหนอ่ะเออกูว่ารีบไปอย่างที่นี้ก่อนเถอะกับหมอแม่งไล่หลังมันติดๆแล้วเนี่ย
ต้นไม้นู่น หลังต้นไม้นู่น
ยิงได้ดิมึงยิงถึงอ่ะ
หาไม่เจอเมื่อกี้มันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้เดี๋ยวมันก็ออกมาโดนต้นไม้โดนหมอกไล่อยู่น่ะ
ว่าเราโดดลงอันนี้ไปก่อนเลยไหม
หนึ่งนัด
แตกไหม
สองนัดแตก
เกาะกลางมีเกาะกลางมี เกาะกลางขอนะ
ไหนวะ
ตัวเกาะกลาง
เต็มเข้าไปไม่มีเกาะกลางแล้วก็โดนยิงที่อื่นมาเลย
ไอ้เหี้ยมันมีที่อื่นให้หลบอ่ะตอนนี้ เห็นไหม เอ้า กูบอกว่ากูขอมึงเก็บหมดเลยอ่ะ
มันเล็งกูอ่ะ
โอ้หอยหล่อเลย
มาดูในคลิปกูเดี๋ยวมันจะโดดยิงกูโดดเล็งกูโดดเล็งกูอ่ะ
แถมแถมแถม
มาแถมก็ได้
เพราะว่ารอบนี้กูไม่ทำอะไรเลยเอาจริงๆจะยิงแค่คนเดียวแต่กูเก็บสองตัวนะไหม เฮ้ยระวังระวังระวัง เฮ้ยแตก
แตกตัวนึงกูยิง
เออ เฮ้ยมีคนกำลังอ้อมไปหามึงคนนึง อ้อมไปหามึงแต่ยังแต่ยัง
ยิง
ยืน
ไอไอตัวอ้อมไม่รู้ไอตัวอ้อมยังแต่ว่ามึงยิงไอตัวนี้กูแล้ว
แน่แน่แน่นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเราเลือกกูเหลือสักสี่สิบเองไอ้เหี้ย
โดนหัวโดนหัว แตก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 แล้ว แตกสามแตกสาม
น่าจะเหลือไอ้เหี้ย
แน่แน่อีกอีกตัวอยู่นะอีกตัวอยู่นั่น
ไปไหม
โดนหัวโดนหัว โดนตัวโดนหัวแตก <laughs> หมดเลย
มึงไงสเต็ปกลัว
มา
ยังอยู่
แตกเลย เอ เค กูโดนใบซันเข้าไป
อืมยิงใครอ่ะ เฮ้ยกูรู้แล้วมันยิงใครมันยิงกูไง ยิงไม่เป็นอ่ะมึงอ่ะ เอ เค อ่ะยิงไม่เป็นอ่ะชึบปึ๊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 บชึบปึ๊บปึ๊บชิดึบชิดึบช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 ิดึบชึบชิดึบชึบชึบ
โอเค
แต่กูบอกแล้วมึงยิงไม่เป็น
เนี่ยมันรีเองปะรู้สึกจะไม่นะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาสไนด์ด้วยกูอะเฟี้ยว
อ๋อเฟี้ยว รอบนี้ต่อไปจะไม่โกงครับ สไนป์ขี้โกงปะใครเล่นอ่ะขี้โกงปะ
อืมไม่ขี้โกง
ไม่ขี้
โอ๊ย
อ้าว อ้าว
มันแอบหลังต้นไม้
มึงเป็นไรมึงเป็นไร
กูไม่ได้ มันแอบต้นไม้กูเลยเดินไปเอาของ
โว้ยเอ้ย
ว่าได้คลิปหาเพียบเลยเสียงอ้าวอ้าว คลิปโหดก็เยอะคลิปฮาก็เยอะนะคุณผู้ชม ก็เป็นชั่วโมงในคลิปเนี่ย
โอ้ไม่น่าเลยนิวคุงมึงไม่น่าเลยอ่ะมึงมึงซนไง
แค่เดินไปเอาของแค่นั้นยิงหมดละ
อืมแค่นั้นแหละชีวิตมึงก็จบแค่นั้นแหละคนซนไง
ป่ะจบแล้วคลิป ตัดไปทั้งหมดยี่สิบกว่าคลิป
นั่นแหละคือผลของการซนไง คนซนมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เกมเล็งทันเล็งเก็บทำที่จะยืนอยู่ตรงสามเสาอ่ะ
มีคนอยู่บนเขาด้วย
มันก็ซนเหมือนไอ้คนที่อยู่สามเสาอ่ะกูก็เห็นเล็งๆอยู่เห็นทำอะไรก็ลองยิงทดสอบปืนว่ามันแรงป่ะ ก็เลยพูด
มีคนเลงกูอยู่อ่ะ เฮียแม่งยิงกันเองวะ แตกเลย ยิงกันเองเดี๋ยวกูอะเหลือสองคนอีกอะ กูจะต้องเป็นผู้ชนะรอบเนี้ยนายเชื่อฉันได้เลยฉันจะต้องชนะและเอาชนะชัยชนะกลับไป อีกสองคนตอนนี้หมอกำลังไล่หลังมึงออกเซิร์ฟไปแล้วเหรอ
อืมเอามาตัดต่อคลิปแล้วหมดแล้วเนี่ย
เหลือกูกับมันสองคน กูไม่ออกไปก็ได้นะที่จริงอ่ะเขาหมอกอยู่หลังมึงนะ กูอยู่บนเกาะแล้วนะ หมอกไล่หลังอ้าวดีดออกครับชนะใส่สะอาดครับ โอ้โห เย่